สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ พบกับเรานะคะ ช่องพังอันดาพลายนพเก้านะคะ วันนี้ ภารกิจนะคะของเรานะคะ หลังกลับมาจากนะคะ ปลูกหญ้านะคะ ก็ได้พาน้องๆนะคะ เข้าบ้านนะคะ อันนี้เราก็ มาตัดอ้อยนะคะ <laughs> นี่นะคะน้ำขังนะคะรถเข้าไม่ได้นะคะ เราก็เลย เอารถรถเข็นเนาะรถเข็นพ่วงกับมอไซค์นะคะ นี่นะคะมา เพราะว่าฝนตกหนักนะคะ นี่นะคะ วันนี้เราก็ ภารกิจของเรานะคะพ่อควานแม่ควานนะคะ ก็หลังกลับมาจากปลูกหญ้านะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า นี่นะคะเราก็มาตัดต้นอ้อยนะคะ อ้อยสวยๆเลยนะคะ ให้น้องๆนะคะ ได้กินได้ทานนะคะ นี่นะคะ คะแนนที่ ผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่นะคะ อุดหนุนสนับสนุนมานะคะ เราก็นำมาซื้อนะคะ แปลงอ้อยนะคะ ให้กับน้องๆนะคะ เพื่อจะได้เปลี่ยนอาหารนะคะ เป็นต้นหญ้านะคะ ต้นสับปะรดนะคะ แล้วก็ต้นอ้อยนะคะผลเออเป็นอ้อยหวานๆนะคะ เปลี่ยนอาหารนะคะ ให้กับน้องๆนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ หกโมงกว่าแล้วนะคะ จะหนึ่งทุ่มแล้วนะคะ เราก็ขับรถมอไซค์มานะคะ ระยะทางก็สามกิโลนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ตัดเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปแม่ควานก็ จะเบรกนะคะ เบรกไป ตรงนู้นนะคะ ที่แม่ควานกองไว้นะคะ นี่นะคะ ก็ตอนนี้ก็ กำลังเอารถเข็นนะคะ ออกจากสวนนะคะ สวนของเราก็ จะเป็นน้ำนะคะ เพราะว่าฝนตกหนักเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็จะเบรกนะคะ ต้นอ้อยก่อนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวก็ จะขออนุญาตนะคะ จบคลิปนะคะ ไว้เพียงแค่นี้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ครอบครัวน้องอันดาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ